สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ยังอยู่กับ เอส เค สองร้อย รุ่น สิบ เอส เอ็ม นะครับ อันนี้เป็นงาน ขุดตอปั้นโคกทุเรียนนะครับ สามสิบหกไร่ ตำบลวังจันทร์ อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองนะครับ อยู่กับทีมงานรวมเพื่อนเสือใหญ่ครับผม อันนี้ผมติดใบมีดที่ฟันนะครับ เพื่อที่จะให้มันง่าย ในการทำแล้วก็รวดเร็ว แล้วก็งานออกมาได้ดีครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ อันนี้เป็นช่องของพี่ชายผมเองครับ พี่มน ยวงสอาด ผิดพลาดประการใดขออภัยครับ ตามจริงจะจุดต่อแล้วฮะแต่จุดไม่ได้ครับฝน ตอมันชื้นแล้วก็เผาไม่ไหม้ครับจุดไม่ไหม้ ก็เลยจำเป็นต้อง รอให้มันแห้งก่อนนะครับ จะเริ่มปั้นครับ พอดีเจ้าของที่เขาเพิ่ง มาปักกระโมกให้นะครับ หรือปักหลัก บางคนเขาก็จะ ใช้เป็น ฟันเกาเลยก็ก็ได้เหมือนกันครับได้หมด แล้วแต่ ใครชอบแบบไหน แต่ก่อนผมก็ใช้ฟันนะครับใช้ฟันเกาแล้วก็ ลบรอยด้วยหลังกีครับ แต่ก็จะช้าหน่อยแต่ก็ก็ได้เหมือนกันครับ นี่ผมมา ลองทำแบบนี้ดูก็ เอองานมันก็เร็วขึ้นก็ ก็ดีขึ้นครับ อันนี้เป็นโคกผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สามเมตรนะครับ สูงประมาณห้าสิบถึงหกสิบเซนโดยประมาณ บางคนก็ถามว่าทำไมต้องยกโคกกัน ก็คือมันง่ายต่อการดูแลรักษาครับ ควบคุมได้ง่ายกว่าแล้วก็เป็น สัดส่วนที่โอเคลงตัว อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ก็เกาหน้าดินครับผสมกับราก หญ้ารากขนุนรากยางไปอย่างนี้ครับ บางคนเขาก็จะ เป็นลูกรังเอามากอง แล้วก็ปั่นก็ได้เหมือนกันครับ แล้วแต่เจ้าของที่ เจ้าของสวนแต่ละสวนไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบโคกเล็กโคกใหญ่ แล้วแต่ครับ บางคนก็สี่เมตรบางคนก็สองเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางครับโดยประมาณ อันนี้สามเมตร ไม่สูงมากครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวมันก็ยุบลงอีกครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องพี่ชายผมด้วยนะครับ เดี๋ยวดูผลงานโดยรวมครับก็จะ ประมาณนี้นะครับ เสร็จออกมาแล้ว เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ อันนี้สามสิบหกไร่เพิ่งจะเริ่มครับผม ขอบคุณครับ